พระสยามมินโทวโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัสกายัง วรังพุทโธ นะโมพุทธายะ ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า พสกนิกรชาวอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาอันหาที่สุดมิได้ ที่พระราชทานแก่พระสกนิกรชาวไทย ขออำนาจบุญญานุภาพพระบารมี แห่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดดลบันดาล ให้เหล่าอาณาประชาราษฎร์ประสบแต่ความเจริญรุ่งเรือง ผาสุขสวัสดิ์ตราบนิจนิรันดร์เทิน
พระเสด็จทั่วแดนไทยกินใกล้ไกลไม่เว้นวายทุ่มเททั้งใจกายเพื่อบ้านเมืองเพื่อปวงชนเลิกทาสสร้างเสรีสยามนี้ต่างมุ่งผล พระพีชาทรงเปี่ยมล้นเพื่อปวงชนชาวสยาม รถไฟเพิ่มวิถีทั่วธานีทุกเขตคาม ผู้คนขนานนามเรียกขานตามกาลสมัยพระพุทธเจ้าหลวงปวงไทยสถิตในดวงใจทุกคน ศูนย์รวมของปวงชนทรงเปี่ยมล้นด้วยพระบารมี พระปิยมหาราชประชาราชสดุดี ทรงอภิบาลด้วยพระบารมีพระเกียรติคุณนี้เรื่องลือไกลพระเกียรติคุณนี้เรื่องลือไกล โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้นอโอ้ นอ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระพุทธเจ้าหลวง ของปวงไทย ปฏิรูปท้องถิ่นไทยเป็นมณฑลเป็นอำเภอสิบสองกระทรวงตมานะเออราชการตามสมัยปฏิรูปการศึกษาโรงเรียนหลวงเกิดขึ้นในไทยประชาราษฎร์ล้วนภูมิใจพระเจ้าแผ่นดินแดน สยามแบงก์สยามกัมมาจนสถาบันการเงินเกิดขึ้นตามการสื่อสารเจริญงอกงามโทรเลขโทรศัพท์และไปรษณี ไฟฟ้าระบบประปามีสยามประเทศนี้เป็นเมืองศิวิไล เอกราชและอธิปไตยทรงอภิบาลชาติไทยด้วยพระบารมี ประชาราษฎร์รวมสดุดีแผ่นดินไทยนี้ ซึ่งพระคุณนิรันดร โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้นอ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 โอ้นอโอ้ นอ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระพุทธเจ้าหลวง ของปวงไทย ปฏิรูปท้องถิ่นไทยเป็นมณฑลเป็นอำเภอสิบสองกระทรวงตมานะเออราชการตามสมัยปฏิรูปการศึกษาโรงเรียนหลวงเกิดขึ้นในไทยประชาราษฎร์ล้วนภูมิใจพระเจ้าแผ่นดินแดน สยามแบงก์สยามกัมมาจนสถาบันการเงินเกิดขึ้นตามการสื่อสารเจริญงอกงามโทรเลขโทรศัพท์และไปรษณีย์ไฟฟ้าระบบประปามีสยามประเทศนี้เป็นเมืองศิวิไล เอกราชและอธิปไตยทรงอภิบาลชาติไทยด้วยพระบารมี ประชาราษฎร์รวมสดุดีแผ่นดินไทยนี้ ซึ่งพระคุณนิรันดร